เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
29 สิงหาคม 2567 มาอัปเดตกันต่อเนื่องนะคะสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุดวันนี้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ คลิปนี้บอกวิธีตรวจสอบเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านออนไลน์
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
วิธีตรวจสอบเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านออนไลน์ ด้วยเลขบัตรประชาชนสามารถทำได้ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะคะ หลังจากนี้ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ หรือถ้ามีก็อาจจะมีน้อยไม่มากสำหรับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้กับกลุ่มเปราะบางจำนวน 14.5 ล้านคนเป็นกลุ่มแรก เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี นายเฉลิมพลเพ็ญสูตรผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ และนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเปิดเผย ไปในทิศทางเดียวกันว่าแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้กับกลุ่มเปราะบางกลุ่มแรกในเดือนกันยายน 2567 นี้ ทีนี้มาตรวจสอบเบื้องต้นสำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านออนไลน์ ทำตามขั้นตอนดังนี้นะคะ อันดับแรกเราก็จะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ตามภาพประกอบในส่วนของลิงก์และวิธีแอดจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ พอเข้าไปแล้วก็เลือกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก แล้วกดปุ่มตรวจสอบเพียงแค่นี้นะคะ หน้าจอก็จะแสดงผลการตรวจสอบ หากเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ก็จะปรากฏสวัสดิการที่ได้รับเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับค่าใช้จ่ายอะไร หรือได้สิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้พิการ หรือได้รับสิทธิ์โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นต้นนะคะ แต่ข้อมูลของโครงการเติมเงิน 10,000 บาทนี่ยังจะไม่มีปรากฏนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทกลุ่มแรกนะคะ ก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน 13.5 ล้านคน คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน 1 ล้านราย รวมทั้งสิ้นก็จะเป็น 14.5 ล้านราย กลุ่มเปราะบางมีกลุ่มไหนบ้างนะคะ ก็จะมีผู้สูงอายุ ผู้มีรายได้น้อย ผู้พิการนะคะ ช่วงนี้ก็รอความคืบหน้าจากรัฐบาลนะคะ อัปเดตวิธีตรวจสอบเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทผ่านระบบออนไลน์กันนะคะ อัปเดต 29 สิงหาคม 2567